เร็ว ขับรถขับรถเร็วเร็วเร็วขับรถขับรถเร็วเร็วจะไปแล้วจะไปแล้วเร็วขับรถขับรถ เออขับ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 นี่เลยลูก ขับรถเร็วขับรถเร็วเอ้า อย่าไปดึงอย่าไปดึงมันไปดึงมัน มันน่าจริงๆอ่ะขับรถขับรถขับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวซ้ายเออเออเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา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  ทางนี้ดิทางนี้ดิเลี้ยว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  ไม่ต้องไปกดมันแล้วขอร้องว่าโอ้โห ไปเซ็ตทำไมล่ะเนี่ย ฮะ นั่นเออ เออ หมุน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  เร็วหมุนเร็ว หมุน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  หมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนหมุน เออ หมุนพวงมาลัยด้วยสิ หมุนพวงมาลัยด้วยหมุนพวงมาลัยด้วยหมุนพวงมาลัยด้วย บอกว่าไม่ต้องกดไปกดมันแล้ว เออช่างมัน อ้าวขับรถต่อขับรถต่อ เอาเลย ไปไหนล่ะ ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมใส่ตรงนี้ อย่าไป <laughs> อย่าไปพระ นั้นพระ จับ เออขับรถต่อขับรถเร็วเร็วขับรถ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 เร็ว ขับรถเร็ว เร็วดิเร็วเร็วเร็วเอาโอ้ยหลุด รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด รองเท้าหลุด อ่ะขับรถขับรถขับรถ เออเดี๋ยวพ่อใส่ให้ เดี๋ยวพ่อใส่ให้ อ่ะ อ่ะ จู ไว้นี่แหละไว้นี่แหละ ไว้นี่แหละ เออ
อ้ายอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
เอ๊ะ
ไปก่อนเลย
ขับรถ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 
ไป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 
ขับรถขับรถ
ไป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 กับแม่ไหม
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ชี้แล้วชี้แล้วปิดประตู ปิดประตู
ไปกับแม่ไปกับแม่ไปไหมไปกับแม่
ปิดประตูปิดประตู เออขับรถขับรถขับรถ ขับรถขับรถ
บ๊ายบายเอาหน้าไปเลยไม่เอา หน้าไปดูเลย มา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 เร็วเร็วเร็ว
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
นั่นนั่น
มาไปกับปูไหมไปกับปูไหม ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น
ขับแล้วขับรถขับรถขับรถเร็ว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 ขับขับ
ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วย
เก่งจริง
ไก่มาให้
ขึ้นรถขึ้นแล้ว
อะไรขึ้นมาแล้วยังกินเลยกินเนี้ย
ว่าไงลูก แล้วก็พาไปลูก แล้วก็พาไป
มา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 แม่พาไปก่อนมาเร็วมาเร็วไปไหม การ์ดไม่หันมามองเลยดูดิการ์ด การ์ด
โอ้สน แล้วแกพาไปลูก
ทะเลถลายไปทั่ว
แมวแมวขับรถขับรถขับรถ พาพ่อพาพ่อ
เอา
พาพ่อ อ่ะขับรถขับรถขับรถ ขับรถ อ้าวอ้าวเร็วเออ เออ
พ่อไปทำงานลูกพ่อไปทำงานแล้วมา
อย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงนะลูก
ไปเลย
เอออย่าดึงอย่าดึงไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย